ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านนาโดน พี่น้องเอ๋ย ขอสาธยายยกก่อนสีประเพณีอีสานเก่า ถึงฮีตคองตั้งแต่เข้าบาดย่ำเข้าสู่วสันต์ หลังคิมหันสงกรานต์ล่วงละเลยสู่ฤดูฝน ฝูงหมู่คนกะเตรียมการสืบสานงานบั้งไฟโก เอามาโชว์โสมาอ้างอลังการงานใหญ่ แห่บั้งไฟขบวนฟ้อนอ่อนซ่อนล้ำอลามตา มีผ้าแดงขึ้นขี่ม้าบักสามมากับนางไอ งามประดุจดังเทพไทยสวรรค์ย้ายสู่ดิน เครื่องประทินประดับโกโอองละอออวน นำขบวนแห่บั้งไฟสู่สายตาประชาราษฎร์ จุดบั้งไฟอาดลาดฟ้าเพื่อบูชาพญาแถน สัญญาณแทนบอกข่าวเตือนเคลื่อนสู่การทำนาไร่ ประทานสายฝนทำพื้นให้พื้นดินได้จื้นซุม พอให้ซุมพวกพี่น้องผองลุ่มใต้ได้เฮ็ดนาแน่ทอน ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นส่วนหนึ่งในฮีต12 เดือนของชาวอีสาน นิยมทำกันในเดือน 6 หรือเดือน 7 อันเป็นช่วงฤดูฝนเข้าสู่การทำนาตกกล้าหว่านไถ เพื่อเป็นการบูชาเทพยดาอารักษ์หลักบ้านหลักเมืองและบูชาพญาแถน ขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล โดยมีความเชื่อว่าเมื่อจัดงานนี้ขึ้นแล้วเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ความหมายของบั้งไฟ คำว่าบั้งไฟในภาษาอีสานมักเรียกสับสนกับคำว่าบ้องไฟ แต่ที่ถูกนั้นควรเรียกว่าบั้งไฟ โดยทั้งสองคำมีความแตกต่างกัน คำว่าบ้องหมายถึงสิ่งของใดๆก็ตามที่มีสองชิ้น มาสวมหรือประกอบเข้ากันได้ ส่วนนอกเรียกว่าบ้อง ส่วนในหรือสิ่งที่เอาไปสอดใส่จะเป็นสิ่งใดก็ตาม เช่น บ้องมีด บ้องขวาน บ้องเสียม เป็นต้น ส่วนคำว่าบั้งไฟคือการนำเอากระบอกไม้ไผ่ ราวเหล็ก ท่อเอสลอน หรือราวไม้อย่างใดอย่างหนึ่งมาบรรจุมือดินปืนตามอัตราส่วนที่ช่างกำหนดไว้แล้วประกอบด้วยท่อนหัวและท่อนหางเป็นรูปต่างๆที่ต้องการ เพื่อนำไปจุดพุ่งขึ้นสู่อากาศจะมีควันและเสียงดัง บั้งไฟมีหลายประเภทตามจุดมุ่งหมายของประโยชน์ในการใช้สอย
3 2 1 ไป
ประวัติความเป็นมาประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสานของไทยรวมไปถึงลาว โดยมีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้านของภาคอีสาน เรื่องพญาขันคาก เรื่องผาแดงนางไอ ซึ่งในนิทานพื้นบ้านดังกล่าว ได้กล่าวถึงการที่ชาวบ้านได้จัดบุญบั้งไฟขึ้น เพื่อเป็นการบูชาพญาแถนหรือเทพวัสการเทพบุตร ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล และมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมาก หากหมู่บ้านใดไม่จัดทำกิจกรรมบุญบั้งไฟขึ้น ฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล อาจก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านได้ ความเชื่อของชาวบ้านกับประเพณีบุญบั้งไฟ ชาวบ้านเชื่อว่ามีโลกมนุษย์โลกเทวดา มนุษย์อยู่ภายใต้อิทธิพลของเทวดา การรำผีฟ้าเป็นตัวอย่างที่แสดงออกทางด้านการนับถือเทวดา และเรียกเทวดาว่าแถน เมื่อถือว่ามีแถนก็ถือว่าฝนฟ้าลมเป็นอิทธิพลของแถน หากทำให้แถนโปรดปรานมนุษย์ก็จะมีความสุข ดังนั้นจึงมีพิธีบูชาแถน การบูชาบั้งไฟก็อาจเป็นหนึ่งวิธี ที่แสดงความเคารพหรือส่งสัญญาณความภักดีไปยังแถน ชาวบ้านจำนวนมากเชื่อว่าการบูชาบั้งไฟเป็นการขอฝนจากพญาแถน มีนิทานปรัมปราเช่นนี้อยู่ทั่วไป แต่ความเชื่อนี้ยังไม่พบหลักฐานที่แน่นอน การจัดประเพณีบุญบั้งไฟ ก่อนจะถึงวันงานหรือวันเอาบุญ ชาวบ้านก็จะช่วยกันเตรียมงานอย่างสามัคคี ชาวบ้านที่ได้รับมอบหมายจะสร้างปะลำหรือผามหรือตูบ ฝ่ายแม่ครัวก็จะช่วยกันเตรียมข้าวปลาอาหารไว้เลี้ยงแขกคน ฝ่ายช่างฟ้อนก็จะเตรียมขบวนรำไว้สำหรับแห่บั้งไฟ ฝ่ายผู้ชายที่เป็นช่างฝีมือก็จะช่วยกันทำบั้งไฟและตกแต่งให้สวยงาม งานบุญบั้งไฟส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีพิธีกรรมทางศาสนา แต่บางแห่งก็มีพิธีกรรมทำบุญเลี้ยงพระ วันโฮมเป็นวันที่ชาวบ้านจะมาจัดตั้งขบวนแห่บั้งไฟไปรอบๆหมู่บ้าน เป็นงานที่เน้นความสนุกสนานรื่นเริง ในขบวนก็จะมีการรำเสริงตามบั้งไฟ และบรรดาขี้เหล้าทั้งหลายก็จะร้องเพลงไปตามภาษาของขี้เหล้า กาบเสริงอาจจะหยาบคายแต่ก็ไม่มีใครถือสากัน แต่กาบเสริงที่ใช้ในขบวนมักจะเป็นประวัติและความเป็นมาของพิธีบุญบั้งไฟ การจุดบั้งไฟก็อาจเป็นอีกหนึ่งวัน คือเป็นวันที่ชาวบ้านจะเอาบั้งไฟในแต่ละคุ้มมาแข่งกัน ถ้าของใครทำมาดีจุดขึ้นสูงก็จะชนะ แต่ถ้าของใครทำแตกหรือซุก็ถือว่าแพ้ ต้องโดนลงโทษโดยการจับโยนลงโคลนตม ซึ่งเป็นที่สนุกสนานอย่างยิ่ง การจุดบั้งไฟเป็นการเสี่ยงทาย ถ้าบั้งไฟขึ้นสูงก็ทำนายว่าฝนจะตกดี ข้าวปลาอาหารก็จะอุดมสมบูรณ์ ประเภทของบั้งไฟ บั้งไฟมีสองประเภท ประเภทที่ 1 ได้แก่ บั้งไฟที่ไม่มีหาง เช่น บั้งไฟตะไล บั้งไฟพุ บั้งไฟดอกไม้ ประเภทที่ 2 ได้แก่บั้งไฟที่มีหาง ซึ่งแบ่งเป็น 4 หมวด 1. บั้งไฟน้อย ถูกนำมาใช้เพื่อเสี่ยงทายดูว่าฝนจะตกต้องตามฤดูกาลหรือไม่ 2. บั้งไฟร้อย เป็นบั้งไฟที่บรรจุดินปืนน้อยกว่า 12 กิโลกรัม สร้างขึ้นเพื่อการแข่งขัน 3. บั้งไฟหมื่น เป็นบั้งไฟที่บรรจุดินปืนระหว่าง 12 ถึง 119 กิโลกรัม 4. บั้งไฟแสน เป็นบั้งไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบรรจุดินปืน 120 กิโลกรัม โดยสรุป ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นงานประเพณีที่สร้างความสนุกสนานและความสามัคคีของคนในชุมชน เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวอีสานไว้ให้ลูกหลาน และสืบทอดประเพณีความเชื่อในเรื่องการขอฝนของชาวอีสาน ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังเป็นการตักเตือนให้รู้ว่าธรรมชาติเป็นสิ่งไม่แน่นอน เกษตรกรไม่ควรประมาท